สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น Pick a Deck ฉบับสั้นนะคะ ก็จะมาในหัวข้อควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ก็มีไพ่ให้เพื่อนๆนะคะ เลือกด้วยกัน 2 สำรับนะคะสำรับที่ 1 หรือสำรับที่ 2 นะคะ 1 หรือ 2 นะคะ ควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ กับเขาคนนั้นที่เพื่อนๆอาจจะกำลังคบอยู่คุยอยู่ หรือว่ากำลังสานความสัมพันธ์อยู่นะคะ เรามาดูกันนะ เลือกกองไพ่ได้แล้วนะคะ เรามาดูกองที่1นะคะ กองที่1จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ควรไปต่อหรือพอแค่นี้มาดูกัน กองที่1นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง <laughs> คิงดาบนะคะ10เหรียญ The World ควรตัดไหมอะ <laughs> กองที่1นะคะ เหมือนว่าควรจะตัดนะ เพราะว่าในบางท่านน่ะนะคะ ตัวคุณน่ะอาจจะไปเจอกับคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้อะแล้วมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่อึมครึมด้วยนะ ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ เขาคนนั้นอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือว่ายังวนๆเวียนๆอะนะคะ อาจจะแบบ เหมือนเขาอาจจะบอกคุณว่าเขากำลังจะหย่าหรือกำลังจะเลิกกำลังจะจบกับคนของเขาก็ได้นะ แต่ว่ามันก็ยังอึมครึมนะคะ ก็ยังไม่เห็นจบกันสักทีเนาะ เหมือนกับว่าไพ่เขาประมาณว่าแบบ ควรจะแบบตัดจบดีกว่าไหมอะเพราะว่าถ้ารอต่อไปอะนะคะ มันก็มีแต่ความอึมครึมนะ มันมองไม่เห็นอนาคตอะไรเลยอะนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ ฉะนั้นนะคะ กองที่1นี้นะคะ อาจจะต้องตัดใจเนาะ นะคะ ถ้าหากว่าเขาไม่ชัดเจนกับเรานะคะ ยิ่งจะต้องรีบนะคะ ถอยห่างออกมาให้เร็วที่สุดนะคะ กับกองที่1นี้นะ ต่อมานะคะ กองที่2นะ เรามาดูกัน ควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ กองที่2ไหนดูสิ4ดาบนะคะ Temperance อัศวินเหรียญ 6เหรียญ แล้วก็5ถ้วย สำหรับกองที่2นะคะ อาจจะไปต่อได้นะ แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงอะเหมือนว่าคุณกับเขาอาจจะมีปัญหามีประเด็นอะไรกันนะ แล้วก็มีเรื่องของ การนิ่งเงียบ มีเรื่องของความผิดหวังเสียใจนะคะ เกิดขึ้นนะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันเหมือนว่าแบบรักเราไม่เท่ากันอะคุณอาจจะเป็นฝ่ายให้มากกว่า ส่วนเขาอาจจะเป็นฝ่ายรับมากกว่าก็ได้นะคะ มันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยเท่าเทียม แต่ไพ่เขาบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันสามารถไปต่อกันได้นะคะ แต่ว่าคุณทั้งสองคนนะอาจจะต้องพูดคุย ให้มากขึ้นนะ พยายามหาจุดกึ่งกลางร่วมกันนะคะ ว่าอะไรที่คุณโอเคเขาโอเคเนาะ แล้วก็จะได้ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เหมือนว่ามันจะต้องมีการเรียนรู้นะคะ มีการปรับตัวเข้าหากันอีกเยอะนะคะ แต่ว่ากองที่2เนี่ยสามารถไปต่อได้นะ แล้วก็ในบางท่านนะคะ มันอาจจะต้องมีในเรื่องของการให้อภัยกันด้วยนะ ถ้าหากว่าที่ผ่านมานะคะ ตัวคุณตัวเขา อาจจะมีในส่วนที่ดี มีในส่วนที่แย่นะคะ อาจจะต้องยอมรับนะคะ แล้วก็เข้าใจกันและกันให้มากขึ้นเนาะ ให้อภัยกันนะคะ อะไรที่เคยผิดพลาดไปนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าให้โอกาสกันใหม่เนาะ แล้วก็ลองดูนะคะ ลองปรับตัวเข้าหากันอีกทีนึงนะ กองที่2นี้นะคะ ก็สามารถไปต่อได้นะคะ